สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา และก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ พยายามครั้งนี้คุณจะได้อะไรบ้างนะครับ มา ขอดูหน่อยซิว่า สิ่งที่คุณพยายามอยู่เนี่ย คุณจะได้อะไรบ้าง อืม เจริญรุ่งเรืองครับ ขอให้หนักแน่นเข้าไว้นะ ขอให้จิตใจหนักแน่นเข้มแข็งเข้าไว้นะครับ ทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับ เทวดาอวยพรอวยชัยนะครับ สิ่งที่คุณอยากได้นั้นแหละ ขอให้พยายามนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองมารอคุณแล้วนะครับ ติดขัดอะไร คุณจะรู้ว่าควรจะไปปรึกษาใครนะ คุณรู้ว่าเรื่องนี้คุณปรึกษาใครได้บ้างนะครับ ขอให้เข้าหาด้วยความเคารพนอบน้อมนะครับ ให้เกียรติ สุภาพเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาเหล่านี้จะแนะนำคุณอย่างไม่กัก support คุณอย่างเต็มที่เท่าที่เขาจะ support ได้เลยนะครับ ถัดมา อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังไว้นะ ที่คุณวางแผนไว้มันจะเป็นไปตามแผนของคุณนะครับ คุณจะจัดการได้นะครับ ทำได้ แข่งอะไรก็ชนะ ทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ทำได้แน่นอน ขอให้เตรียมตัวให้ดีแล้วกันนะครับ เตรียมตัวไปให้ดีแล้วกัน แล้วก็ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นไม่ต้องห่วง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสะสมมานะครับ ปฏิภาณไหวพริบ ความฉลาดหลักแหลม และข้อมูลทั้งหมดที่คุณมีมา คุณจะจัดการได้นะครับ ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้คุณจะจัดการได้นะ ถัดมานะครับ สิ่งที่คุณเคยลั่นวาจาเคยตั้งใจไว้นะ ขอให้รักษาคำพูดนะครับ รักษาคำพูด ลั่นวาจาไว้ยังไงรับผิดชอบด้วยนะครับ คิดว่าจะทำอะไร ทำด้วยนะครับ ถามว่าทำแล้วจะได้ไหม ได้นะครับ แต่อะไรที่มันต้องทำก่อนมันถึงจะได้มาก็ต้องทำนะครับ ถือซะว่าเป็นการรักษาคำพูดแล้วกันนะครับ ถัดมา ทักษะที่คุณมีมันหลากหลายมากพออยู่แล้วเนาะ ทีนี้สิ่งที่คุณพยายามทำอยู่เนี่ย ถามว่าจะได้ผลไหม ได้ผลนะครับ อืม ถ้าเกิดว่ายิ่งสร้างรายได้จากความสามารถหลายอย่างของคุณเนี่ย พร้อมกันเนี่ย ยิ่งดีเลย คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ก็ที่นี่แหละนะครับ คุณพยายามก่อนนะ ตัวคุณนะพยายามเองก่อน แล้วการสนับสนุนจะตามมานะครับ การสนับสนุนจากผู้คนจะตามมา ให้เราลงมือทำเองก่อน พยายามเองก่อนนะครับ อืม ความพยายามครั้งนี้ของคุณจะถูกจับตามองนะครับ จะถูกจับตามอง ถ้าทำได้ดีก็ดีเลยนะครับ ทำได้ดีก็ได้ดี โดน support ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในใจ เล็งไว้ในใจ อย่าลืมนะครับ ทำให้ได้มันมานะครับ ทำเพื่อให้ได้มันมา ถัดมา ถ้าคุณพยายามครั้งนี้คุณจะได้อะไร ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคุณจะสมปรารถนาทุกอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งเขาปรารถนากันนะครับ คุณจะสมหวังทุกอย่างเลยนะ ความสำเร็จชัยชนะ ความน่าเกรงขาม เงินทองโชคลาภไม่ขาดสายนะครับ อืม ความภาคภูมิใจ เสน่ห์ เมตตามหานิยม อำนาจ วาสนาบารมี มาครบ มาพร้อมนะครับ มีพร้อมทุกอย่างนะครับ ผู้คนก็เคารพนับถือต่างหาก แต่ต้องวางตัวให้น่าเคารพนับถือด้วยนะ โอเคแหละ หน้าไพ่มันขึ้นมาว่าคุณจะทำได้ทุกอย่างเนาะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพด้วยนะครับ ทำตัวให้น่ารักด้วยเนาะ เคารพน้อมน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกียรติผู้คนนะครับ แล้วก็สุภาพเรียบร้อยนะครับ เมื่อคุณสำเร็จจริงๆ เมื่อคุณก้าวหน้าขึ้นไปอีก คุณจะยิ่งสง่างามในความสำเร็จของตัวเองนะครับ ถัดมานะครับ ความพยายามครั้งนี้คุณจะได้อะไร คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่าความมั่นคงในชีวิตนะครับ มั่นคงทางการเงินก็มี มั่นคงในชีวิตก็มีนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมีนะครับ มีให้กินมีให้ใช้นะครับ ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลยแหละนะครับ เป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกได้ เป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้แน่นอนนะครับ ทำให้สำเร็จแล้วกันนะครับ พยายามเข้านะครับ พยายามเข้านะ ยิ่งไปสุดท้ายนี่ยิ่งปิดได้อย่างดีเลยนะ หาเงินได้เยอะ เก็บเงินก็ได้เยอะนะครับ ความพยายามครั้งนี้คุณจะได้อะไร ถ้าคุณกำลังสะสมทรัพย์สินอยู่นะครับ บอกเลยว่าร่ำรวยแน่ มีเงินเก็บตามที่คาดหวังนะครับ จะกลายเป็นคนแก่ที่ร่ำรวยมั่งคั่งโภคทรัพย์แน่นอนนะครับ ร่ำรวยทรัพย์สินแน่นอน โชคใหญ่หล่นทับมีบ้างไหมคุณต้น มี โชคใหญ่หล่นทับ เงินก้อนใหญ่ ทรัพย์สินของมีค่ามาไว้ในครอบครอง ได้รับมรดก และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือ ถ้าได้จริงๆนะ มันจะดีมากๆเลยก็คือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตที่ไม่ค่อยมีใครเขาได้แต่คุณได้นะครับ ขอให้เป็นอันท้ายสุดแล้วกัน เพราะว่ามันจะชื่นใจมากๆเลยเวลาที่คุณได้รับนะครับ มา ทีนี้ไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับ อืม ไพ่อยากแนะนำว่า ของที่มันจบมันพังมันสูญเสียมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วไม่ต้องไปร่ำไรไปฟูมฟายกับมันนะครับเสียเวลานะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นสำเร็จไปถึงไหนแล้วนะครับไม่ต้องไปร่ำไรฟูมฟายกับมันหรอกนะ เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้ดิไม่ได้ก็คือไม่ได้ดินะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้วก็คือไม่เหมือนเดิมแล้วสิ ทำไมต้องไปฟูมฟายไปร่ำไรกับมันด้วยนะครับนะ ถัดมานะครับ อะไรที่ทำแล้วได้ไม่คุ้มเสียก็ ยอมรับว่ามันได้ไม่คุ้มเสียแล้วก็ไม่ต้องทำนะครับช่างมันเถอะนะครับปล่อยมันไปเถอะนะครับ ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ถัดมา สิ่งที่ไม่ได้ดังใจสิ่งที่อยู่อย่างทุกข์ยากลำบากนะครับจุดที่ว่าแย่ที่สุดในชีวิต ขอให้สู้นะครับขอให้สู้ไม่ต้องท้อไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับผ่านมันไปให้ได้นะครับสู้ผ่านไปให้ได้ พยายามเข้านะครับ ตามชื่อคลิปเรานี่แหละพยายามครั้งนี้คุณจะได้อะไรพยายามเข้าไปเถอะนะครับ อะไรที่มันไม่เข้าท่าก็ปล่อยมันไปนะครับ ทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้ต่อดีกว่านะครับ ทุกอย่างลำบากไม่ได้ดังใจไม่เป็นไรนะครับ ความสำเร็จที่เราจะได้มามันจะทำให้เราลืม สิ่งที่มันไม่ได้ดังใจอยู่ตอนนี้แน่นอนนะครับ ของที่ว่ายากคุณจะทำได้ ของที่คนอื่นมองว่ายากเกินไปคุณจะทำได้นะครับทำได้เหมือนมันง่ายจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายหรอก แต่ก็คุณก็ทำได้นะครับ ด้วยความพยายามของคุณ คุณทำได้นะครับทำได้เหมือนมันง่ายเลยนะครับ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ แต่เรื่องการหาเงินนะขอให้มีกำลังใจนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากับ Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทานชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ